สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุจรินทร์ พุนิศักดิ์ วันนี้จะมานำเสนอสื่อการสอนกลางวันสดใสกลางคืนมืด
สื่อชิ้นนี้จะเป็นสื่อกลางวัน กลางวันก็จะมีดวงอาทิตย์และแสงของดวงอาทิตย์ในยามเช้า ก็จะมีรูปภาพกิจกรรมต่างๆที่เด็กๆทำกิจกรรมในช่วงกลางวัน ต่อมาจะเป็นสื่อของกลางคืนก็จะมีดวงจันทร์ การนอน และการดูดาว และสื่อการสอน กลางวันและกลางคืน ก็จะช่วยให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่เกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้าในยามกลางวัน และการเปลี่ยนแปลงท้องฟ้าในยามกลางคืน ว่าแต่ละสองชั่วยามนั้น เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง สื่อทั้งสองสิ่งนี้จะช่วยให้เด็กเข้าใจเกี่ยวกับการหมุนเวียนของธรรมชาติมากขึ้น วิธีใช้สื่อการสอน วิธีใช้สื่อการสอน สามารถเปิดสวิตช์ไฟด้านหลังโคมไฟได้เลยแล้ว ก็จะเกิดแสงของดวงจันทร์และแสงดวงอาทิตย์
ดิฉันขอจบการนำเสนอสื่อการสอนแต่เพียงเท่านี้